สวัสดีอ๋อ สวัสดีนะฮะ ทุกคนเข้าสู่วันที่แป๊บนึงนะ นี่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 23 นะฮะวันนี้วันที่ 23 มีใส่เสื้อขาวด้วยแต่ไม่ได้ออกไปไหน ที่จริงวันนี้แพลนจะไปซ้อมละครกับเพื่อนนะแต่ว่า เผอิญเป็นวันรับปริญญาพอดี ก็เลย ไม่ได้ไปไหนนะนั่งนอนก่อน ก็คือไม่ไปไหนไม่ได้เลยตอนแรกแม่บอกให้ไปหาที่มหาลัยแล้วทีนี้พอไปถึงปุ๊บมันก็รถมันเยอะมากถึงขนาดไม่ไหวอะก็เลยเลี้ยวกลับ แล้วกลับเลย ไม่มีคำพูดใดๆนอกจากคำว่าเลี้ยวกลับ แล้วก็ เมื่อกี้ออกไปซื้อขนม รถก็เยอะอีก ก็เลยคิดว่าเซเว่นฝั่งนี้ไม่ได้เซเว่นฝั่งนู้นแล้วกัน เซเว่นก็มีรถแต่โชคดีที่มันเป็นทางสามแยกไงมันก็จะจอดรอกันนานนิดนึงตรงเพราะอันข้างหน้ามันเป็นตลาดมันต้องใช้อยู่แล้ว ก็เลยแบบปรืดไปเลย <laughs> ก็ได้ไปเซเว่นสมใจอยากแต่ว่าก็ เหนื่อยใจเพราะไม่ค่อยได้เห็นแถวนี้มีรถเยอะไม่ค่อยเห็นแถวนี้มีรถเยอะเท่าไหร่แถวนี้จะไม่ค่อยมีรถเยอะ แต่พอวันปริญญาก็เยอะ <laughs> จริง แต่สุดท้ายนี้ก็ได้ขนมมากินแล้วก็สบายใจนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเราก็อยู่ห้องต่อไปเรื่อยๆจนถึงเย็นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรวันนี้วันที่ 23 เป็นวันที่ เล่นอยู่ห้องแล้วก็อ่านหนังสือสอบนะฮะ อ่านหนังสือสอบนิดหน่อยแล้วก็ รอสอบในวันจันทร์วันนี้วันศุกร์แต่อ่านรอแล้วเสาร์อาทิตย์ก็อ่านอีกอ่านเรื่อยๆจนกว่าสมองจะจำ เมื่อไรจะจำว่าไม่มีเธอเมื่อไรจะรู้ว่าเธอนั้นรักใครอย่าไปรบกวนชีวิตของเขา อะไรวะ ช่างเถอะท่านขอตัวก่อนนะฮะ 안녕하세요 여러분 <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับเพิ่งแต่งนิยายเสร็จ นี่ ก็รู้สึกดีที่แต่งนิยายจบแล้วอีกตอนหนึ่งนะฮะใช้เวลา1อาทิตย์ในการแต่ง คงไม่มีใครอยากอ่านนิยายของเอมแล้วมั้งรู้สึกว่าแบบ มันแบบใช้เวลานานในการอัพเวอร์ <laughs> ขอโทษทุกคนที่ติดตาม ด้วยนะฮะแต่ว่า อีซงยุน ทำเต็มที่แล้ว ในประการนี้ทำเต็มที่แล้วจริงๆนะฮะ <laughs> นิยาย2เรื่อง แต่แต่งนี้แบบแต่เรื่องนี้คือนานแบบนานแบบวนลูปอะเพราะว่าแบบ เวลาก็ไม่ได้เยอะแค่2ชั่วโมงต่อวันที่จริงมันก็แต่งได้แหละแต่สมองมันไม่ไปไงนี่ก็จะเสร็จตอนล่าสุดนี่คือแบบ มากเลยนะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว แต่ก็ช่างเถอะ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆอีกวันที่ว่างแต่เราไม่อยากให้ตัวเองว่างเพราะว่า เราก็เรียนไม่ได้เรียนสิวันนี้ก็ทวนญี่ปุ่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็อ่านสอบล้วนๆเลย ก็เลยไม่มีเวลาค่อยได้ทำอะไรก็ตอนมันปวดหัวมันอาจจะมาปวดหัวจนตอนเย็นก็เลยมาแต่งนิยายดีกว่า สรุปปวดหัวกว่าเดิม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจบแค่นี้แล้วกันเจอกันพรุ่งนี้กับการนอนอยู่ห้องธรรมดาอีกแล้วอีกวันหนึ่งนะ บ๊ายบาย 안녕하세요 여러분 สวัสดีกับวันที่แป๊บหนึ่งนะฮะ วันที่ 24 บอกเลยว่า 24 วันที่ 24 นะฮะ ก็รู้สึก เพลียตัวเองเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ แต่มันต้องอ่านสอบ แต่ที่จริงอ่ะมันมีให้อ่านสอบเยอะมาก แต่เราจะไม่อ่านสอบทั้งหมด เราจะอ่านสอบแค่ส่วนที่เราอยากจะอ่าน ถ้าตรงไหนที่เราไม่อยากอ่านเราก็ไม่อ่านแค่นั้น มันจะออกหรือมันจะไม่ออกก็เรื่องของมัน แต่เราจะไม่อ่านมัน บอกเลย ถ้าข้อสอบมันออกมันมั่วเราก็จะไม่สนใจ เราก็จะตอบมั่วเลยก็ <laughs> ชีวิต ยังไงเราก็ไม่มีคะแนนไปได้เกรด A อยู่แล้ว แล้วก็เอาเกรด C ให้มันดำดิ่งไปเลยฮะ <laughs> เป็นวันที่อ่านสอบและเครียดที่สุด แต่ว่าก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่อ่านเราจะทำได้ไหมนะ แต่เราคิดอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราอ่านเฉพาะแค่เนี้ย มันก็ทำให้เรารู้นะ แล้วถ้าเราอ่านเยอะกว่านี้ เราอาจตายได้นะ <laughs> จริงคิดดีๆ การอ่านหนังสือไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสำหรับเรา เพราะเราจะเป็นการโกงการอ่านหนังสือ เพราะงั้นการอ่านหนังสือก่อนสอบคือการโกงนะฮะทุกคน ใช่ไหม เราต้องทบ คือมันเป็นการทบทวนการเรียนของเรา ฉะนั้นก็แสดงว่าตอนเรียนอ่ะ เธอไม่ตั้งใจเรียนสิ เธอถึงไม่เข้าใจ โอเค งั้นก็ เจอกันตอนเย็นแล้วกันเนาะ <laughs> อ่านหนังสือก่อน ตอนนี้ป่วงพูดอะไรไม่รู้เรื่องละ สวัสดีทุกคนนะฮะ ขอบังว่ามันนะสร้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มอีกแล้ว ทุกครั้งเราก็จะมาถ่ายวิดีโอตอน 3 ทุ่มตลอดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ จะแต่งนิยายนะครับผม แต่เมื่อกี้ก็ได้แต่งนิยายไปละ ก็กะว่าจะอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าวันนี้อ่านหนังสือมาค่อนข้างหนักหน่วงนะฮะ ฝนก็ตกหนักด้วยเมื่อกี้ตอนประมาณ 17 โมงมั้ง ถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดให้อีกนะ <laughs> รู้สึกดีจังเลย เย็นมาก ไม่รู้ว่าจะผ่านพ้นคืนนี้ไปได้หรือเปล่า เพราะว่าความเป็นภูมิแพ้ยังไงไม่รู้ <laughs> ภูมิแพ้กำเริบอะไรเงี้ย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ละกัน อาจจะไม่ยาว แต่ก็มีบางคลิปที่มันอาจจะไม่ยาวกว่านี้อีกก็ได้นะ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้